มาดูวิธีการใช้ปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้โกนผมกันนะครับ ผมจะเริ่มจากการโกนข้างบนก่อนนะครับไถย้อนสอนลงไปแบบนี้เลยนะฮะ ปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้ค่อนข้างคมนะครับ ไม่ต้องกดแรงเยอะนะฮะ เดี๋ยวจะบาดหนังศีรษะนะครับ กดให้พอดีนะฮะ แล้วก็ไถลงไปแบบนี้เลยนะฮะ ตรงไหนที่ยังไม่เกลี้ยงเกลาเราก็ไถซ้ำได้ครับ โกนด้านบนเสร็จแล้วเราก็วนมาโกนด้านข้างครับ ค่อนข้างจะทำง่าย รุ่นนี้นะ ตัวนี้ถือว่าแรงรอบจัดเลยนะฮะบริเวณใกล้ๆกับใบหู ตรงนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะ เดี๋ยวจะไปบาดตรงหูเอานะครับ เราจะคว่ำหน้าปัตตาเลี่ยนแล้วก็ลากลงแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าไถสวนขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ ตรงนี้นะครับหัวในแบบเราอาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง ถ้าหัวไม่เรียบนะครับ เราก็พยายามเบาๆมือหน่อยนะครับ แล้วก็ ค่อยๆแซะค่อยๆเล็มไปนะฮะเสร็จฝั่งหนึ่งแล้วเหลืออีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้เราก็ไถสวนขึ้นไปแบบนี้เลยครับโอ้ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยทีเดียวครับปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้ค่อนข้างรอบจัดนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบขูดลงในลักษณะนี้ ก็ลื่นครับ หรือว่าจะไถขึ้นแบบนี้ก็ไม่มีปัญหา เรียกได้ว่าไถท่าไหนก็ง่ายไปหมดครับ ต่อไปเป็นการเก็บรายละเอียดนะครับ จะใช้คู่กันกับแปรงปัดเศษแบบนี้เลยนะฮะ ตรงไหนที่มีรอยแผลเป็นนะครับ หรือเป็นหลุมเป็นบ่อให้เพิ่มความระมัดระวังเข้าไปอีกนะฮะ ปัดเศษเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อเห็นตอผมอยู่แล้วก็ซ้ำได้ครับแบบนี้เลย เรียบร้อยครับผม สำหรับคนที่จะซื้อไปใช้นะครับก็มีจุดที่ควรระวังก็คือพวกแผลเป็นนะครับ แล้วก็หัวที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะ ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในจุดนั้นด้วยนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะเป็นหลุมลงไปนะ แต่ถ้าเป็นมีดโกนโกนนะครับ โอกาสบาดนี่มีสูงมากครับแบบนี้ฮะ แต่ถ้าใช้ปัตตาเลี่ยนตัวนี้สบายครับ ใช้ง่ายด้วยครับ คนที่โกนหัวประจำนะฮะ แล้วก็หัวไม่เรียบนะครับ มีหลุมมีบ่อหัวย่นนะฮะ นี้ใช้ได้ดีเลยครับ ใช้คู่กันกับแปรงปัดเศษผมตัวนี้ครับ ราคาก็ไม่แพง ใครสนใจผมแปะลิงก์ตะกร้าสินค้าเอาไว้แล้วนะครับ เข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยครับผม